That's picture, that you're not here next to me You he say they too still late to make it But you he say still late to try it. And then that is wasted all of our bitches But I resist my night You turn out the light Now I'm paralyzed Still style in that time When we call it Even the sun sets in paradise I'm in a pain for trying to call oh, all of my sins as they on you When all the time is gone baby, there is all so wrong. when all the plans remain for two If ever after this seems I will still be holding you like this all those fairy tales are full of beers One more silver love song I've be been singing You turn your back on tomorrow, you forgot this day You give me my mind tomorrow, you, you fucking it, give it away You can't expect me to be fine, I don't expect you to care And you now I said it for about Now I'm paralyzed. We're stuck in a loop. When we call your loved one, even the sunsets in paradise I had to pay for trying to call home. All of my shades are spent on you. Where the time's so many so. เร่ยว่าก็สานเนต่ออันนี้อนหมกใช่ไหมใช่แต่แต่อันอื่นอ่ะอันอื่นโอเคอะไรคือรองแล้วตาไม่จริรองแล้วตาลเมื่อกี้แบบหลุดไปเลยอันเนี้ย full of it One more still love song I've been sick Where be was I don't I'm for If heaven ever I will still be holding you like wow. All the very I'm full of one more still be lost on RBC I met you And then I paid for trying to call home All of my shares I spent on you Where the time's gone, baby I like to change the last part The first มันจับไม่ง่ายนจับคีไม่ถูกอะ่ะในทุนกลงลงมีรดีเดี๋ยวเ,เขาจะร้องนนะประสานตามกับที่หวยลีทุกอน,นเลยที่เป็นคอนเสยกเว้น่อนีีนะ่นอนดีเขาจะร้องประสานสูงล้องด้วยกันสินอ๋ออะไรสา living Oh, oh, where the plans we made for two? Nightmares touch my light, you turn on the light Now I'm paralyzed, still stuck in that town when we call the bus, even the sun in paradise Glad new times gone, baby so Long the plans we made for two Don't ever after did it seat? I will still be holding your love in All those fairy tales are full of it One will still be loved, so I will we see เออสลับมันขึ้นตีอีกไหมอ่ะร้องร้องอันนี้จะเซฟยตื่นตื่นไม่ตื่นจะบอกว่าเรายังไม่ได้ห่วงแต่เรายังไม่ได้มีโจ้ตัวแต่เรายังไม่ฝึกเลยสักพักหนึ่งเออเหมือนแบบร่างกายมันมันเป็นอะไรร่างกาเระดันชั้ดาวเออเหมือนพี่เคยเป็นพี่เคยเป็นตอนช้อตถี่ ร่างกายไม่ไหวเ้ยแต่แบบแค่ใจเรายังอยู่ร่างกายมันไปตามเอาใจกลับมาองอะไรลองสิจ้ะเอานะชอชื่อช่อชอนี่เปลา่ก็นกหิน็นซุดซุดซุดว่าพี่เป็นเรื่อเป็นสุนัข ก็เห็นสงสัยสงสัยที่ไม่เคยรักใครสักทีไม่อยากให้น้องไม่ร้ความใจเอาใหม่เอาใหมเออไม่ต้องออกใช่เออเเอาใหม่ก็เห็นสุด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 ว่าพี่เป็นด้ือไม่เป็นชินนะก็เห็นสงสัยสงสัยที่ไม่เคยรักใคร สักทีอยา,ออามีอลคใจทำไมไม่เอาหทำอรมห,หรรม่มปสิปว่ามันก็มตาเหก็อลองสิจนจมันจะไปยากเทไรทำไมไม่ลองสักทีม่ลองไม่รู้นะจาก็จได้รู้กันไปใครมันใครละฉะีุ่ลองสิจ โท<ส>รศัพท์ซัมซุงกัน้วอยู่ไหนล่ะตรงนู้นไงตรงนูน้นมากอดกันเถอะเขาจะหลับแล้วต้องกอดกันหลับได้ไ<ห>กันเลยกัน ไไปอืมม่เขาทำไมนะเขาดีเซตเหรอดีเซตทำไมอ่ะมีอะไรเพิ่มเติมอ่ะพี่เขาใส่เพลงอะไรให้เพิ่มหรอไม่มีใส่เหมือนเดิมพี่เหมือนเดิมนี่ไงโปรแกรมมาอย่้วนี้มาเคยอยู่ตรงนี้ตัวไม่เคยเลยอ๋ออะไรหรอแบ็คกิ้งแท็กวะอ๋อใหม่อะมีมีตัวใหม่เข้ามาคืออะไรอ่ะใครเอามาวางตรงนี้อะไรหรอมีอะไรมาใหม่เข้ามา